บการตั้งค่า proxy เพื่อเข้าเว็บทรสำหรับการประเมิน ประเมินผลการปฏิบัติงานของพลเรือนนะครับ อันนี้ผมจะสาธิตให้ดูในของเปิดจาก computer หรือว่าโน้ตบุ๊กนะครับ ในกรณีที่ต่อ Wi-Fi นะครับ อันดับแรกก็เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเสร็จแล้วนะครับ ก็เข้าเว็บอะไรก็ได้ครับ เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ เว็บไซต์อะไรก็ได้ แล้วก็มาคลิกตรง network นะครับ ตามเมาส์เลยนะครับ ข้างมุมล่างนะครับ แถบข้างล่างขวานะครับ ที่เป็นรูปเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ คลิกขวานะครับ เสร็จแล้วคลิก Open Network and Internet Setting นะครับ โอเคเปิดหน้านี้ขึ้นมาแล้วนะครับ ด้านฝั่งซ้ายมือนะครับ ฝั่งซ้ายมือสุดแล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดนะครับ จะเห็นคำว่า proxy นะครับ คลิกที่ proxy นะครับ แล้วก็จะมีหน้า proxy ขึ้นมานะครับ ก็ให้เลื่อนลงมาล่างสุดนะครับ ก็จะเห็นคำว่า proxy นะครับ ตรงคำว่า use a proxy server นะครับ สถานะที่เครื่องปกติจะเป็น off นะครับ ให้เปลี่ยนเป็น on นะครับ แล้วก็ใส่ค่าในช่อง address นะครับ พิมพ์คำว่า proxy dot navy dot mi dot th นะครับ port ก็ใส่ แปดสิบ แปดสิบ นะครับ ส่วนช่องอื่นไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ ตรงนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ เสร็จแล้วก็คลิก save เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วก็ปิดหน้านี้ไปเลยครับ ทีนี้ก็มาเข้าเว็บไซต์ที่เราต้องการนะครับ ก็คือเข้าไปที่ Hermis นะครับ h r m i s s navy mi th นะครับ จะมี dialog box ขึ้นมาให้เราใส่ username password นะครับ ใน username password ตัวนี้เราก็ใส่ username proxy ของเราที่ได้รับจากทรนะครับ เป็น username แล้วก็รหัสผ่านนะครับ คลิกลงชื่อเข้าใช้นะครับ โอเค ทีนี้ของเครื่องของบางคนนะครับ ก็จะเกิดขึ้นเป็นการจะเห็นหน้าแบบนี้นะครับ การเชื่อมต่อของคุณไม่ปลอดภัยนะครับ ไม่ต้องตกใจครับไปคลิกที่ปุ่มขั้นสูงทางด้านล่างซ้ายนะครับนะครับ แล้วก็จะเห็นนะดำเนินการต่อในในโหมดที่ไม่ปลอดภัยนะครับ unsafe นะครับ คลิกไปเลยครับ ก็จะสามารถเข้ามาในหน้าของเว็บ Hermis ได้นะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ username password ของเรานะครับ เพื่อจะทำการเข้าไปในระบบได้เลยนะครับ แค่นี้แค่นี้เองนะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ ทีนี้หลังจากที่เราใช้งานเสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะปลด proxy ออกได้โดยการทำเหมือนเดิมนะครับ โดยการคลิกไปที่มุมล่างขวานะครับ ตรง Network เอ Wi-Fi นะครับ รูป Wi-Fi คลิกขวานะครับ แล้วก็คลิก Open Network and Internet Setting นะครับก็กลับมาที่หน้าเดิมครับ คลิกไปที่ proxy เสร็จแล้วก็เลื่อนไปที่ proxy นะครับ use a proxy server นะครับ คลิกเอาเครื่องหมาย จาก on เป็น off นะครับ แค่นี้ก็เป็นเรียบร้อยนะครับสำหรับการปลด proxy ออกนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราไม่ปลด proxy นะครับ เราอาจจะพบปัญหาในการเข้าเว็บบางอย่างนะครับ เข้าเว็บทั่วๆไปจะเข้าไม่ได้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ใช้งานเสร็จแล้วก็ปลด proxy ออกนะครับ แต่ถ้าเข้าประเมินก็เข้าตั้งค่า proxy นะครับ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ